กาเหว่าวางไข่ให้นกอื่นฟักไข่ และเลี้ยงดูแทนตนเอง เลวโดยสัญชาตญาณทั้งตัวผู้และตัวเมีย ตัวผู้จะหลอกให้นกอื่นออกจากรัง ตัวเมียรีบเอาไข่ตนเองไปวาง แล้วทำลายไข่เจ้าของรังเท่าจำนวนไข่ที่ตนเองนำไปวาง อิสลามใช้วาทกรรมอยู่ร่วมกันแบบพหุวัฒนธรรม แต่เป็นพหุวัฒนธรรมของตนฝ่ายเดียวเท่านั้นนะคะ แต่งกายกินอยู่ต้องตามแบบตนเอง คนไทยต้องแสดงน้ำใจกับคนกลุ่มน้อยสิ ขอห้องละหมาดก็ต้องให้ ขอมัสยิดก็ต้องให้ ขออาหารฮาลาลก็ต้องให้ ขอเรียนฟรีก็ต้องให้ ขอรับราชการก็ต้องให้ ตอนนี้กำลังจะขอประเทศไทย คนส่วนใหญ่กำลังจะเผลอยกให้เช่นเดียวกัน นกกาเหว่า เป็นสายพันธุ์ที่ความเห็นแก่ตัวฝังอยู่ในสายเลือด เลวตั้งแต่พ่อแม่ พ่อนกหลอกนกอื่นให้ออกจากรัง แม่นกเอาไข่ตนเองไปไว้ พอลูกนกออกจากไข่ก็ฆ่าลูกนกเจ้าของรังอื่นๆตายหมด เพราะไม่ต้องการแบ่งอาหารและความเอาใจใส่จากพ่อแม่นก พอโตขึ้นก็ตีไล่รังนกอื่นๆไป จิกกินลูกนกอื่นๆ ทำยังกะจะไม่ให้มีเผ่าพันธุ์อื่นเหลืออยู่ อิสลามไม่ชอบสร้างดินแดนตนเอง ตั้งตาผลิตลูกอย่างเดียว เพื่อยึดครองดินแดนคนอื่น แต่ขาดความรับผิดชอบ ผลักภาระไปให้คนทั้งประเทศเลี้ยงดู แม่นกกาเหว่า ไปไข่ไว้ในรังนก พอลูกนกกาเหว่าออกจากไข่ ก็เริ่มขบวนการกวาดล้าง ลูกนกเจ้าของรังทันที ทีละตัว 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 จนกว่าจะไม่มีเหลือสักตัว ถึงจะหยุด ลูกนกกาเหว่าอายุเพียงหนึ่งวัน แต่มันกลางยังกับพญาอินทรี มันช่างเหมือนกับไอ้พวกนั้นจริงๆเลย แม้ลูกนกเจ้าของรัง จะพยายามต่อสู้กับลูกนกกาเหว่า แต่ด้วยอาหารที่กาเหว่ากินมากกว่า ได้รับการฟูมฟักมาก่อน จึงทำให้ร่างกายแข็งแรงกว่า ท้ายที่สุดลูกนกเจ้าของรังจึงตายหมด โดนลูกกาเหว่ายึดไปเบ็ดเสร็จ พ่อแม่นกเจ้าของรังยังไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าลูกตนเองถูกไอ้ลูกกาเหว่ามันฆ่าตายหมดแล้ว งบประมาณแผ่นดินที่ทุ่มเทเลี้ยงดูอิสลามนั้นมากมายมหาศาล ถึงขนาดตั้งธนาคารให้เลยนะคะ มีที่ไหนบนโลกใบนี้นอกจากประเทศไทย ทำให้อิสลามมีอภิสิทธิ์มากกว่าคนอื่นๆในประเทศไทย และกำลังเบียดคนไทย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ออกจากแผ่นดินตนเอง ขออย่าให้คนไทยมีสภาพเช่นลูกนกเจ้าของรังในคลิปนี้เลย อนิจจาได้แต่หวังว่าแม่นกประเทศไทยจะหาทางช่วยลูกๆตนเอง ก่อนจะตายกันหมด อย่ามัวไปฟูมฟักลูกกาเหว่าโดยไม่เหลียวแลลูกหลานตนเอง ยกเลิกพ ร บ อิสลามและโควต้าพิเศษทั้งหมดเพื่อความเท่าเทียมกันของสังคมไทย และร่วมกันปลูกต้นกล้าแห่งความสามัคคีขึ้นใหม่ และเติบโตไปพร้อมๆกัน ขอได้รับความขอบคุณจากสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนา สปภ.ปกป้องพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาปกป้องแผ่นดินไทย ผลิตสื่อและเสียงโดยสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนา สวัสดีค่ะ